ปลาทะเลปลาทะเล fish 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 ระวังให้มัน เดี๋ยวเราจะเอาแป้งโรยนะคะ แป้งโรย แป้งโรยที่ปลาแล้วเราก็จะมาทอดกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คนพเนจร ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณ YouTube ที่ย่อโลกมาให้เราเห็นได้เห็นขอบคุณนะคะป้าควรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเอ็ดคนงามป้าควรนะคะ เอ็ดกินเมนูปลาแทน อ๋อ ไม่กินอันนี้ใช่ไหมเครื่องในใช่ไหม เครื่องในบางคนเขาก็ไม่กินนะ แต่ต้มน้ำแบบ แซ่บๆเนาะเครื่องในเนี่ยอร่อยนะ นี่นะคะ เราก็จะโรยปลานะคะโรยแป้งทาแป้งนะคะ ทาแป้งที่ตัว ที่ชิ้นปลานะคะแล้วก็เอาไปทอดหน่อย มันยังมีน้ำอยู่เนาะ เช็ดน้ำนิดนึง เล่นอะไรของเก๋อะ ยายเก๋เล่นอะไร <laughs> นี่แหละทำง่ายๆเห็นแบบนี้เลยเราไม่ได้ ไปแอบทำอยู่ข้างหลังนะ <laughs> ทำแบบนี้เลย น้องดา <laughs> เมื่อเช้าเห็นน้องดาทำทอดเต้าหู้แล้วพี่ก็มีเต้าหู้อยู่นะรออยู่ไม่รู้จะ ทำอะไรดีเนาะเห็นน้องดาเอาเต้าหู้มาทอด ดีเหมือนกันเนาะ น่าสนใจ น่าสนใจอยู่เดี๋ยวพี่จะ ได้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เสาร์อาทิตย์แล้วสงสัยจะได้ เอาไปทำอย่างอื่นก่อนไม่ได้ขึ้นไลฟ์อ่ะ เดี๋ยววันหน้าวันหลังค่อยมา ทำใหม่ เห็นน้องดาทำ น่ากินแต่พี่ก็คง เอามาผัดเนี่ยแหละเอามาทอดแล้วก็ทำเป็นผัด ซอส พริกซอสกะเพราอะไรประมาณนี้นะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ โรยสักนิดนึง อันนี้มันก็จะหมดอยู่แล้วล่ะมีนิดเดียวแป้งมีน้อย หมดเลย แป้งทอดกรอบดีๆนี่เอง นี่นะคะ เอาลงไปทอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปผัดแบบนี้มันจะเละเนาะเนื้อปลามันจะยุ่ย เอามาทอดให้มันเป็น ให้มันเซ็ตให้มันอยู่ตัวสักน้อยหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะยายเล็กสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณกาซ่าสวัสดีค่ะเป็นเมนูปลานะคะอันนี้ปลาทอดนะคะ ปลาทะเลปลาทะเล เขาเขียนว่าปลาทะเลไม่รู้ปลาอะไรปลากระพงหรือปลาอะไรก็ไม่รู้ ชิ้นใหญ่เราก็เอาแบบทั้งชิ้นเลยไม่ต้องไปหั่นมันอะ แต่ตอนกิน ก็แบ่งเอา เอามาทอดสักน้อยหนึ่ง โรยหิมะโรยหิมะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อันนี้ต้มแซ่บนะคะต้มเครื่องในไว้ รอน้องเอสอยู่มองน้องเอสอยู่ว่าเอ้าน้องเอสไม่ขึ้นเหรอใช่ไหม พี่ไปลูดหาน้องเอสอยู่หลายรอบแล้วนะคนลึกลับสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ดา คนลึกลับสวัสดีค่ะ พี่ไปหาน้องเอสอยู่เนี่ย3 รอบ 4 รอบวนอยู่เอ้า เพราะว่าเดี๋ยว ไม่ได้ดูน้องเอสว่าจะไม่เห็นน้องเอสอีกก็เหมาะคอยลูดดูอยู่ <laughs> คอยแจมดูอยู่ สงสัยจะไม่ขึ้นแล้วมั้ง ก็เลยมาขึ้น ไปดูยายเล็กด้วยยายเล็กแต่ว่ายายเล็กก็คงไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ก็ไปแอบดูอยู่เหมือนกัน ไปแอบดู หมดแล้ว นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราทอดปลากันก่อนนะคะ ประมาณนี้เลย ทอดปลา